ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี วิสัยทัศน์โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำพาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความพอเพียง เคียงข้างความร่วมมือของทุกฝ่าย ภายใต้วัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ท้องถิ่นผ้าขาวม้า เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ทัศนียภาพสวยงาม ปัจจุบันโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 184 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 147 คน รวม 331 คน บริหารงานโดยนายเจษฎา ศรีนวล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวมาลัยพร สะทองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในโอกาสนี้ขอนำเสนอการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมประกอบด้วย การดำเนินงานด้านการบริหาร ด้านอาคารสถานที่ ด้านครูผู้สอน ด้านผู้เรียน ด้านอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียนหนังสือเรียน และด้านการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานด้านการบริหาร โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน วางแผนโครงการมอบหมายงานให้บุคลากร ได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี 2566 มีคำสั่งการจัดชั้นเรียนมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบอย่างชัดเจน ดำเนินงานธุรการและงานสารสนเทศของโรงเรียนอย่างเป็นปัจจุบัน ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อยสะอาดปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน การดำเนินงานด้านอาคารสถานที่ ทางโรงเรียนจัดให้มีการดูแลพื้นที่บริเวณโรงเรียน อาคารเรียน รวมถึงการดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ห้องส้วม ตรวจสอบระบบประปา ระบบไฟฟ้าให้มีความปลอดภัยต่อการใช้งาน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และชุดโต๊ะเรียนได้รับการดูแลความสะอาด และจัดอย่างเป็นระเบียบพร้อมใช้งาน การดำเนินงานด้านครูผู้สอน จัดให้มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียน ประจำวิชาที่สมบูรณ์ จัดเตรียมความพร้อมด้านแผนการจัดการเรียนรู้ ตารางสอน ตารางกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งจัดให้ครูประจำชั้นจัดตารางเวรทำความสะอาดประจำวันในพื้นที่รับผิดชอบ การดำเนินงานด้านผู้เรียน มอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแล ให้คำแนะนำให้ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความสะอาดทางด้านร่างกายเล็บ ผม มีการจัดตารางเรียนที่ชัดเจน การดำเนินงานด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนหนังสือเรียน มีการจัดซื้อจัดอุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับนักเรียนอย่างครบทุกคน มีโต๊ะเก้าอี้ นักเรียนและครูครบ พร้อมใช้งานผู้เรียนมีเครื่องแบบนักเรียนถุงเท้า รองเท้าที่เหมาะสม จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ได้แก่ห้องสำหรับสืบค้น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด มุมความรู้ต่างๆ และมุมหนังสือที่เป็นปัจจุบัน การดำเนินงานด้านการจัดการเรียนการสอน ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความถนัด ความสนใจ ต่อผู้เรียน อาทิเช่น ทักษะด้านวิชาการ ด้านอาชีพ และด้านการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง ท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี